ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตของมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส ท่านประธานฝ่ายสงฆ์ กราบเรียนท่านวันอยู่บำรุงสสคุณภาพชั้นดีฝั่งธนคนของแผ่นดิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่สรีระร่างที่ไร้วิญญาณของผู้วายชน จะมาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ กระผมแสนรักเมืองโคราชขอนำเรียนประวัติแต่พอสังเขป ขออภัยไปยังบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มีชีวิตที่เกี่ยวพันอาจไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัย นายไพฑูรย์พุ่มรัตน์ มีชื่อเล่นว่ามัง ที่ทุกคนรู้จักกันในนามโรเบิร์ตสายควัน เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2508 ในชุมชนแออัดย่านบางเขน มีพ่อเป็นชาวอเมริกันแอฟริกัน ชื่อว่าอเล็กคูเปอร์ และนางสำริดพุ่มรัตน์ มีพี่น้องท้องเดียวกันหนึ่งคน คือนางสาวน้ำฝนพุ่มรัตน์ มีบุตรธิดาสองคนคือนางสาวกัลยาณีและนางสาวไพลินพุ่มรัตน์ ชีวิตในวัยเด็กของคนนั้น เขาไม่ได้เรียนหนังสือครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาต้องเดินเข้าสู่ถนนแห่งอบายมุข คลุกอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งและดิ้นรน เป็นอยู่อย่างนี้วันแล้ววันเล่าไร้จุดหมายไร้อนาคตไร้คนคอยให้ความอดอุ่น อดอิ่มหิวโหยเป็นอย่างนี้เรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้มีโอกาสได้เข้าสู่วงการ แต่ก่อนที่เขาจะเข้าสู่วงการนั้น เขาได้ไปสมัครทำงานเป็นกระเป๋ารถสองแถว วิ่งระหว่าง สะพานใหม่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จนทำให้รู้จักและสนิทกับนายวันชาติพึ่งชำหรือหนูคลองเตย จากนั้นเข้าสู่วงการลิเก โดยทำหน้าที่ตีระนาดตีกลองและได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นโจ๊กประจำคณะ แววดังความเป็นดาวได้เริ่มขึ้น เมื่อเขาได้มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการ อย่างโจ้สายันสวัสดีนานาน รุ่นพี่ลิเกซึ่งตอนนั้นอยู่ตลกคณะดีดอกมะดัน ได้ชักชวนให้เข้าไปอยู่กับคณะมันจะหา ต่อมาไพฑูรย์ได้มาอยู่กับตลกคณะดีดอกมะดันในตำแหน่งตัวปู ซึ่งดีดอกมะดันเห็นรูปร่างบุคลิกเฉพาะตัวประกอบกับบุลูกครึ่ง ดีดอกมะดันเลยตั้งชื่อให้ว่าโรเบิร์ตสายควัน เล่นอยู่ตลกคณะดีดอกมะดันประมาณ12 ปี จนกระทั่งดีดอกมะดันเสียชีวิต จากนั้นได้มาอยู่กับหนูคลองเตยในช่วงระยะสั้นๆเนื่องจากหนูคลองเตยได้เสียชีวิตลงอีกท่านหนึ่ง โรเบิร์ตจึงได้มาตั้งตลกคณะเพชรเก้า ซึ่งประกอบไปด้วยตูมตามเชิญยิ้มหน่อยเชิญยิ้มโว่คลองเตย เล่นอยู่ได้ไม่นานตูมตามก็ออกเชิญยิ้มจึงได้ชักชวนกระรอกเชิญยิ้มเข้ามาร่วมงานด้วยกัน จนเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก หลังจากนั้นไม่นาน โรเบิร์ตได้ล้มป่วยลง ด้วยโรควัณโรคปอดครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อาการค่อนข้างรุนแรงจนเกือบจะเสียชีวิตแต่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ จนกระทั่งไปพบกับหลานสาวของป่าต้อมเจ้าของร้านอาหารต้นทอง กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมเขาได้แต่งงานจนมีกระทั่งมีลูกสาว2 คนครับ แต่งงานกับคุณสำริดพุ่มรัตน์ ประวัติอาจวกวนไปเล็กน้อยเนื่องจากข้อมูลนั้นมาจากหลายทิศทางเหลือเกิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ โรเบิร์ตกับผู้บรรยายอยู่สายเดียวกันนะครับ หลังจากวงการคาเฟ่เริ่มจะซบเซา เพชรเก้าได้ปิดตัวลง ประจวบกับช่วงเวลาเดียวกันที่โรเบิร์ตได้รับการชักชวนจากบอลเชิญยิ้มสวรรค์มีตาฟ้าเริ่มเปิด ชายที่ชื่อบอลเชิญยิ้มได้กำหนดชีวิตให้กับเขาใหม่ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ จนเวลาผ่านพ้นไป หลังจากที่มาร่วมทีมงานกับบอลเชิญยิ้ม ทุกที่ทุกสถานที่ที่เปิดการแสดง ด้วยความยิ่งใหญ่ครับ ทุกครั้งที่เปิดทำการแสดงของคณะบอลเชิญยิ้ม จะได้ยินการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่คล้ายๆกับพิธีกรของสายันสัญญาที่ว่าณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจ ไหลสู่เรา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านรู้หรือไม่ว่า ในขณะที่เขาให้ความบันเทิงและความสุขแก่ทุกท่านอยู่นั้น ภายในร่างกายของเขาแทบไม่มีอะไรเหลือแล้วแต่ด้วยวิญญาณของความเป็นนักแสดงที่ดีทุกครั้งที่ทุกคนพบหน้าเขาจะต้องยิ้มและหัวเราะอย่างมีความสุข แต่ร่างกายของคนเรานั้นไม่ใช่เหล็กไหล ความเจ็บป่วยเริ่มออกอาการ เขาไปพบแพทย์ซึ่งได้ทำการผ่าตัดมะเร็งปอดและอีกไม่นานอาการเริ่มจะดีขึ้นท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอันที่จริงแล้วเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเราเพิ่งจะมามีเราเมื่อไม่นานนี้และอีกไม่นานก็จะไม่มีเรา แต่ก่อนที่จะไม่มีเราจงเร่งสร้างแต่ความดีก่อนที่จะไม่มีเรา อนิจจาวตสังขารา ชีวิตมนุษย์เกิดขึ้นทรงอยู่และดับไป วันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2563 บอลเชิญยิ้มได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ไพฑูรย์หรือโรเบิร์ตสายควัน ได้เสียชีวิตลงแล้ว ด้วยโรคแทรกซ้อนทั้งวัณโรคและโรคปอด ปิดฉากชีวิตตลกที่ไม่ตลกที่ชื่อโรเบิร์ตสายควัน สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการ ทั้งคู่ชีวิตภรรยาและบุตร และก็เสียน้ำตามากกว่าใครคงไม่พ้นกับคนที่ชื่อบอลเชิญยิ้ม สิริอายุรวมแล้ว 54 ปี 10 เดือน 21 วัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตของคนเรานั้นก็เปรียบเสมือนละครทุกตอนทุกบท มีโศกสลดปนเศร้าเคล้าสุขสันต์มีหัวเราะมีร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพจบการแสดง